ถึงแล้วนะครับวัดพุทธบูชาเขตบางมดนะครับหลงไปตั้งไกลนะ สุดท้ายก็มาทางบางมดนี่เองนะ เห็นสะพานปูนจะเริ่มจากแถววัดนี้นะผมก็ไม่เคยมานะเดี๋ยวไปลองดูกัน วัดใหญ่มาก ตรงนี้ก็ ถือโอกาสชมวัดไปในตัวแล้วกันนะ ก็ ไม่ได้มองเลยครับคือ วัดใหญ่มากครับไม่รู้จะไปทางไหนเลย นี่อุโบสถตรงเนี้ย ท่าน้ำ เราก็ต้องไปที่ท่าน้ำ เสาไฟสวยงาม นี่อยู่ที่วัดพุทธบูชานะครับ เห็นเมื่อกี้มีเจดีย์สวยนะด้านหลังอะใหญ่โตมโหฬารเลย ลานจอดรถอ๋อนี่คือท่าน้ำของวัด เห็นสะพานปูนแล้ว มีกาแฟสดด้วยเห็นทางผมแล้วไม่เป็นไรไหนๆมาแล้วเดี๋ยว ชมวัดกันหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขี่วนดูสักหนึ่งรอบ นี่อุโบสถนะมีใบเสมา อุโบสถใหญ่สวยครับ วัดใหญ่โตมากเลย เดี๋ยววนรอบอุโบสถสักหนึ่งรอบแล้วกัน มีหลวงพ่อองค์ใหญ่ด้วยด้านหน้า ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไร เอาขี่ไปขี่มา เจอท่อน้ำ เข้าไปชมด้านใน โอกาสไปไหว้พระซะด้วย อันนี้เห็นมีทางไป เจดีย์สูงเลยนะครับเดี๋ยวลองไปชม อ๋อมีสถานีวิทยุ แถวนี้จะเป็นพวกเขตสงฆ์นะ ไม่มีอะไร พระมหาเจดีย์พุทธคยา แขวงบางมดเขตทุ่งคุ ชมหน่อยแล้วกัน ก็มาแล้วครับ ร่มเย็นดีตรงนี้ ถ่ายรูปเสร็จ ครับคราวนี้ เราไปดูวัดเสร็จแล้ว มาดูสิ่งที่เราตามหาก็คือ สะพานปูนนั่นเอง อยู่ตรงริมคลองบางมดนะ ไม่รู้จะใช่อันนี้หรือเปล่า